สวัสดีค่ะพี่เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่เชดเก้าศูนย์ค่ะ วันนี้เจ้ายักษ์ของเราก็มาใกล้บ้านนะคะ ตรงนี้วัดม่วงนะคะโอ้ย่ามกย่าจันนะคะเขาวันนี้เขาน่าจะมีพิธีบวงสรวงนะรถจอดเยอะ เจ้ายักษ์เราวันนี้จะเข้าแปลงนี้นะคะ เนี่ย แปลงนี้แปลงโล่งๆที่ก็โค่นยางไปแล้วแต่ตอยางก็ยังเยอะอยู่นะแล้วก็ติดกัน นี่ก็รกนะคะ คือมีคิว หลายวันละแปลงนี้ค่ะ แต่พอดีมันมันเละฝนมันตกเมื่อวานเจ้ายักษ์ของเราก็มาลอง ลองไปเที่ยวหนึ่งแต่มันก็เละเป็นรอยเจ้ายักษ์หมดเลยนั่นเจ้ายักษ์อยู่เนี่ยนะคะ ตัดจากตั้งแต่ตรงนี้มาเขา ถึงนู่นเลยนะคะ เขตนู้น มัน คิวเขาก็ <laughs> เป็นเดือนละแต่มันติดหน้าฝนแล้วก็ติดคิวเก่าของเราอยู่ด้วยนะคะเรามีคิวเก่าเราก็ลำดับตามคิวไปเลย คิวแกเพิ่งถึงพอถึงปุ๊บฝนมันตกมันก็จะเละเราก็ตัดลำบาก อันนี้ก็แล้วตรงนั้นอ่ะที่ว่างๆที่เจ้ายักษ์กำลังลงอยู่นะครับเขาโค่นยางไปแต่ยางเขาก็แบบไม่เป็นแถวเป็นแนวเท่าไหร่มันก็เป็นมีตออยู่นะคะ ตรงนั้นมันก็จะนิดนึง มันจะยักษ์ยังอยู่ขอบขอบอยู่เราไม่ต้องเดินไปใกล้เขานะเดี๋ยว นะคะ หาทางก่อนนี่นะคะแปลงนี้เราจะเข้ามากันวันนี้ เมื่อวาน มาแล้วรอบหนึ่งแล้วฝนมันตกของมันก่อนนะมันเละ เจ้ายักษ์เขาลองไปเที่ยวหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ยังเละอยู่ เนี่ยน้ำยังขังอยู่เลยนะคะ นู่นร่องรอยเจ้ายักษ์ของเราเมื่อวานเนี่ยเป็นรอยเลย คือเละตุ้มเป๊ะมากก็เลยบอกว่าบอกพี่คนขับว่าให้กลับไปเถอะค่ะ สวนเขาเละมัน มันแบบ ไม่สวยเลยดูนะคะเนี่ย เละเลยเมื่อวานเนี่ย เขาลองมา ดูนี่นะคะร่องรอย วันนี้ก็เลยมา เพราะว่าเมื่อวานแห้งไปแล้วฝนไม่ตก เมื่อคืนก็ไม่ตกนะคะก็คิดว่าน่าจะได้แล้วแต่ว่าน่าจะเอาตรงนั้นก่อนนะคะข้างนอกเพราะข้างนอกตรงนั้นอะขอบขอบที่จะยักอยู่นะคะตรงนั้นคือ มันก็จะไม่เละเท่าไหร่เพราะหญ้ามันหนาแล้ว แต่ในป่ายางในสวนยางเนี่ยหญ้ามันก็ไม่เท่าไหร่นะคะดูเนี่ยเละเลย เมื่อวาน นี่ขนาดนี้นี่ร่องรอยของมอไซค์นะยังเป็นรอยขนาดนี้ นี่รอยเจ้ายักษ์เรา เจ้ายักษ์เราเขายิ่งเป็นเด็กที่น้ำหนักเยอะด้วยนะคะ ก็จะทิ้งรอยไปเยอะเลย เช้านี้ก็เลย ให้เป็นขับลงฝั่งนั้นไปก่อนนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีฝนไหมดูท้องฟ้านะคะครึ้มเลย นี่เราจะอยากเราเยอะแยะเลยนู่นยิ่งข้างหน้าตรงหัวโสดนั่นติดแดดนะคะยิ่งเละ นี่นะคะ เขาลงละ เนี่ยก็จะมีตอเยอะเหมือนกัน ตอยางนะคะที่เขาโค่นไว้ จะอยากก็กวาดตรงนั้น มันก็จะหนาอยู่ฝั่งนี้ ก็ให้เก็บเก็บกดกวาดฝั่งนี้ไป นี่วัดม่วงนะคะ เขาน่าจะมีบวงสรวงกันแหละเขาใส่ชุดขาวกันแล้วก็กางเต็นท์ นี่นะคะ อันนี้ก็กำลังดันอยู่ เนี่ยค่ะเมื่อวานร่องรอยขนาดฝั่งนี้นะว่าหญ้าหนาแล้วนะหญ้ารกกว่ากว่าในป่ายางแล้วนะยังเละนะคะเนี่ย มันเป็นรอยเจ้ายักษ์เลยอุ้ยเละอยู่นะพอเขากวาดไปมันก็เป็นดินเละอยู่ แต่ก็ <laughs> อย่างว่าละค่ะเจ้าของที่เขาก็รีบนะคะ มีคิวพอฝนตกเราบอกว่าเออฝนตกมันก็จะเละจะอะไรเงี้ยแกก็บอกจะให้มาลองก่อนอะไรเงี้ยตอนช่วงฝน ก็มาลองแล้วให้แล้วก็ทำไม่ได้นะคะก็ต้องเว้นไว้ นี่ก็ยังหลายคิวนะคะแต่มันก็ติดฝน อากาศช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นไรนะคะฝนแบบมาบ่อยมากทั้งที่ตอนนี้มันน่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนี่นะคะนะ หน้าหนาวของฝั่งเหนือฝั่งอีสานเนี่ยแต่แถวบ้านเรามันน่าจะเข้าร้อนเข้าแรงแล้วน่าจะหน้าหายหน้าเที่ยวท่องเที่ยวแล้วนะคะแต่ยังมีฝนอยู่นะคะ นี่ก็ยังดูครึ้มๆอยู่ฝั่งนี้ ไม่รู้จะมีอีกไหม นี่นะคะหญ้า หญ้าก็กวาดฝั่งนี้ ต้องกวาดนะคะฝั่งนี้ ดูค่ะมาถึงโน่นเลยนะคะ จริงๆใช้กวาดนั่นแหละถูกค่ะเพราะว่าตอยางที่เขาโค่นไว้หรือตอยางผุอ่ะ มันทิ้งไว้เยอะเหมือนกันเนี่ยกวาดเอา น่าจะดีกว่า เนี่ยเป็นตอแบบเนี้ยแล้วตอบางมันก็ไม่เป็นโสดเป็นแนวด้วย นี่นะพี่คนขับแกก็กวาดมากองไว้นี่นะคะ ต้นในนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ใหญ่จัง นี่นะคะ นี่กวาดมากอง ต้องกวาดเอาแล้วค่ะแปลงนี้ โอ้ย แล้วไอ้เนี่ยไอ้ต้นไอ้เนี่ยนะคะนี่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  เวลามันดอกมันสุกอ่ะ มันเป็นเม็ดอ่ะ มันติดขาแกงกลับบ้านเลยขออนุญาตนะคะขอโทษนะคะนี่มันติดขาแบบนี้เลยค่ะ ติดไปหมดเลย ติด กลับ <laughs> เมื่อวานตามพี่ขับมาแป๊บเดียวเดินออกไปโหยเต็มกางเกงเลยค่ะ มันสุกละ เขาไม่รู้หญ้าอะไรนะคะ เนี่ยต้นแบบเนี้ยแต่ดอกมันสีออกชมพูชมพูค่ะเจ้ายักษ์กวาดอยู่นะคะ อยู่ตรงมุมนี้ อ๋อตรงนี้ดินกองเยอะอยู่นะเนี่ยนะคะ มันเป็นไม้ผุนะคะ ดูกล้วยป่าตัวนี้สูงมากเลยกล้วยเถื่อน กล้วยเถื่อนพวกนี้นะคะส่วนมากคนที่เขาเขาป่วยอ่าลูกมันอ่ะ มันจะกินไม่ได้นะมันเม็ดมันเยอะแต่ว่าเขาจะเอาใบอ่ะพวกคนที่ หาใบตองเนี่ยจะมาใบเพราะใบใบเขาจะเหนียวแล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ ที่สวนในหัวเราอ่ะ เขาไปตัดประจำเลยค่ะคนที่หาใบตองเยอะเลย นี่นะคะเราเดินหาเจ้ายักษ์ค่ะ นี่นะคะวัดวัดม่วงเขาทำพิธีอยู่ตรงนั้น จะไปแอบถ่ายเขาเดี๋ยวเขาว่า ยักษ์ก็กวาดอยู่นะเนี่ย ว่าบาปดูนู่นครึ้มมาแล้วดูนะคะนู่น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 ฝั่งนู้น โอ้ยเละ มีรถจอดเลย ก็คือถ้าฝนตกนี่ก็ทำไม่ได้นะคะต้องให้พี่หาพาเจ้ายักษ์กลับละ ก็ลุ้นอยู่ให้ว่าให้เสร็จฝั่งนี้ก่อน <laughs> อย่างน้อยกว่าตรงนี้ให้ก่อนก็ได้เพราะว่ามันรกมากนี่นะคะ เพราะว่าสวนยางยังไงก็คือถ้าฝนตกคนตัดยางเขาก็ตัดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราก็ยังเว้นไว้ได้อยู่ แต่ตรงนี้คือรก นะคะก็ กิ่งยางที่เขาโค่นไว้เขาไม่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 เก็บเลย นี่ค่ะ โอ้กิ่งยางเยอะจริงด้วยค่ะ อันนี้เมื่อวานเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เห็นนะเพราะว่ามาแค่รอบๆนอกตรงนี้ตรงที่สวนยาง ไม่ได้เห็นข้างในนี้นะคะไม่ได้เดินเข้ามาดูมันติดกันค่ะว่าเออกิ่งก้านยางที่เขาโค่นไว้แล้วก็ทิ้งไว้เต็ม กองไว้ใช้เครื่องตัดหญ้าไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้ต้องกวาดเอาอย่างเดียว กวาดกวาด นี่นะคะ ดูร่องรอยจะอยากนะ หวังว่าคงไม่กวนเขานะเขาทำพิธีบวงสรวงกันเสียงเจ้ายักษ์เราจะดังไปกวนเขาหรือเปล่า เพราะมันติดกันเลยนะคะเนี่ย นี่ติดกันเลย เจ้ายักษ์เราหามุมค่ะ ต่อซะแล้ว <laughs> โดนตอโดนตอ เพราะว่าแปลงเนี้ยตรงเนี้ยเพื่อนขับแกมันแบบคือ แกไม่ได้ลงลงมาเดินดูด้วย แกก็ใช้ใบมีดดันนำไปก่อนนะคะคือหญ้ามันรกนะคะแกเดินดูตามสวนไม่ได้ว่าเออสวนมันรกแค่ตรงไหนที่ก็ตัดยางที่โค่นยางตอยางอยู่นะคะ แกก็ใช้ใบมีดนำไปก่อน กระแทกต่อค่อยว่ากัน ดูนะคะ กิ่งก้านเต็มเลย โอ้ เออเขาก็โค่นทิ้งไว้ละเกะละกะจริงๆด้วยค่ะ เขาเอาแต่ต้นมันจริงๆเลย <laughs> กิ่งก้านเขาไม่เอาเลยเนี่ย หามุมก่อน อุ้ย คุณคะดู พี่เป็นเพื่อนคะดูคึ้มไปเลยค่ะดู นี่ค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะงั้นฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์เดี๋ยวตอนนี้เรา แป๊บนึงนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ